ครับนี่คือการหาจิ้งหรีดนะฮะ ตามท้องนาฮะ โดยใช้ใบตาลนะฮะ แกว่งไกว ไปตามทุ่งนาฮะ จิ้งหรีดเขา ได้ยินเสียง ใบตาล กวดไปตาม ทุ่งนาฮะตาม ตอสังเขาก็นึกว่าฟ้าร้องเขาก็จะขึ้นมาให้จับครับนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ที่หาจิ้งหรีดช่วงกลางคืนครับ โดยมีไฟฉายเป็นตัวส่องจับนะฮะ แล้วก็ใช้ตะกร้าเจาะรูฮะเพื่อ นำจิ้งหรีดที่ได้ฮะยัดใส่ลงไป วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้วันละ กิโล2 กิโลฮะถ้าไปขายกิโลละ100ฮะเพราะว่าจิ้งหรีดตามทุ่งนาจะมีคุณค่าแล้วก็มีตัว อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ฮะที่มากันนะครับวันนี้ ส่วนมากก็เป็นชาวของบ้านสำโรงหนองกา ในเขตอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ จะมาเป็นส่วนใหญ่ฮะวันนี้ก็มาเป็นกลุ่มนะฮะ วันนี้ก็มาเยอะจริงๆนะฮะมาเกือบ20 กว่าคนนะครับ ก็จะมาหาทุกวันทุกวันนะครับ ก็จะมาก็เอาไปทำอาหาร ที่เหลือก็แบ่งขายครับ ให้กับญาติพี่น้องและก็ชาวบ้านในหมู่บ้านนะฮะ ครับนี่คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ใช้ไม้ ใบทางมะ ใบตาลฮะ ปัดกวาดไปตามทุ่งนาฮะตาม ตอซัง ตามทุ่งนาเนี่ยแหละฮะ ก็จะพบจิ้งหรีดนะฮะนี่เห็นไหม ครับครับ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห ไหนขอดูหน่อยฮะ ส่องผ่านไฟมานี่ โอ้ ยิงยิงยิงมาหนึ่งมั้งไง โอ้โห ได้นะจะไปทำอะไรบ้างกันเนี่ย ทำอาหาร
ไปทำอาหาร
ทำอาหารครับทำอาหารครับโอ้โหได้เยอะจริงๆนะครับ เห็นไหมโอ้โหตัวเล็ก นี่ นี่นะตัวเล็ก อือหือนี่คือจิ้งหรีดนะ ครับอ๋อโอ้โหใส่เลยตัวเล็กโอ้โห โอ้ตัวตัวจริงนะครับตัวดำๆเปี้ยเลยครับไข่เต็มท้องนะครับเอายัดใส่เลยตัวเล็ก นี่ ครับนี่คืออาชีพ หาจิ้งหรีด นะฮะตามทุ่งนา
ก็ขามไปหัวนอน ได้เราไปทำคุณนะ